มีลูกค้าหลายท่านประกอบล้อกอไผ่ซ้ายไม่เป็นนะครับกับจักรยานแม่บ้านเดี๋ยวนี้ผมจะทำคลิปสอนนะครับ วิธีการประกอบล้อกอไผ่ซ้ายนะครับ นะครับ ไม่ต้องถางอาร์มไม่ต้องเจียอาร์มนะครับรุ่นนี้ก็คือเรา ต้องทำการถอดตัว เอ่อมือลิงออกก่อนนะครับ โดยใช้ประแจเบอร์สิบนะครับหลังจากถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา ทำการประกอบนะครับ ดูก่อนว่าขั้นตอนการประกอบประกอบกันยังไงนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างเป็นตัวอาร์มจักรยานแม่บ้านนะครับ เราไปเอาแหวนตัวนี้ก่อนนะครับแหวนตัวนี้นะครับลองตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ลองเข้าไป นะครับ หลังจากนั้น นะครับเราก็ทำการใส่ได้เลยนะครับวงเล็บเต้ามือลิงออกก่อนนะครับไม่นั้นจะประกอบยากนะครับ โอเค เราจะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ล้อแหวนไปนะครับให้ตรงรูกันให้ปลายให้ปลายรูขันน็อตตัวนี้นะครับปลายรูสุดเลยนะครับ ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ คาน็อตไว้น็อตล็อกน็อตล็อกนี้เราต้องหาเองนะครับทางร้านไม่มีแถมไปให้นะครับ โอเค นะครับ อีกข้างก็เหมือนกันนะครับข้างหนึ่งก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ มันมีหลายวิธีนะครับแต่ละเอ่อคนเขาจะใช้วิธีแตกต่างกันไปนะครับ หลังจากล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ ร้อยน็อตตัวนี้ลงไปนะครับ น็อตตัวนี้ใส่แหวนสปริงไปก่อนนะครับตัวหนึ่ง แล้วขัดให้แน่นนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ ข้างนั้นก็เหมือนกัน นะครับ โอเค เรียบร้อยแกนเสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำการใส่ตัวมือลิงนะครับ นะครับเราต้องถอดมือลิงก่อนนะแล้วจะตอนใส่เราจะติดปัญหาเรื่องการดันตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับการใส่มือลิงก็ ใส่ตัวแหวนสปริงเข้าไปก่อนนะครับสปริงมือลิงเข้าไป นะครับ แล้วก็มือลิงนะครับ เราเลือกจุดได้เลยนะครับ จะดันแบบไหนนะครับตัวผมจะเอาแบบไม่ไม่สูงเกินไปนะครับ ประมาณขนาดนี้ เนี่ยครับ มันจะทำนองอาการเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมครับลูกค้ามันมีช่องว่างอยู่นะครับ มีช่องว่างอยู่แล้วก็ใส่น็อตมือลิงกลับไป นะครับ ก็จะถนัดเลยนะครับลูกค้า โอเคหลังจากนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ หาเหล็กนะครับมาใส่ นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยก็ตอนนี้นะครับเราอยากให้มันติดนะครับเราใช้เหล็กรูยึดกับตัวนี้ไว้ นะครับ เห็นไหมครับเหล็กรูยึดน็อตสองตัวนี้ไว้ นะครับ ผมขยายนิดนึงให้ดูก่อน เหล็กรูยึดน็อตสองตัวนี้ไว้นะครับก็จบนะครับเราคือเราจะให้อย่าให้จุดนี้ติดนะครับให้มันเว้นขนาดนี้นะครับ เนาะหรือว่าเราจะเอามือลิงต่ำลงกว่านี้นิดนึงนะก็ได้นะครับตัววิธีการไล่สายคือเราไล่แล้วก็แหย่ขึ้นมาทางนี้นะครับสายเบรกแล้วก็แหย่ขึ้นมือลิงเข้ามานี้เลยคือเราหันให้มันยกสูงไปเลยอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่ติดเวลากดเบรกเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมครับ มันขยับแค่นิดเดียวเอง นะครับมันไม่ติดนะครับ ต้องเข้าใจการประกอบนะครับมันไม่ยากนะครับ โอเคขอบคุณมากสำหรับชมการประกอบ ล้อกอไผ่ทรายนะครับขอบคุณมากครับ